สำหรับวันนี้ก็จะมาพูดถึง เ เรื่องการจัดการศพ นะครับที่ประเทศอินเดียนะครับ ในสมัยพุทธกาลนะครับ เวลามีคนตายคนอะไรเนี่ยเขาจะเอา เขาจะเอาผ้าห่อ เขาจะเอาผ้าห่อศพแล้วก็เอาไปดอยไว้ เอาไปดอยไว้ในป่านะครับ แล้วก็ จะมีพวกแร้งพวกอะไรนะครับ มาจิกกินศพ นะครับคนตายนะครับ ใน สมัยพุทธกาลที่อินเดียจะเป็นแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็จึงเป็นที่มาของ นักบวช นักบวชหรือว่าสาวกของพระพุทธเจ้า เราเนี่ยนะครับ ก็สมัยนั้น สมัยนั้นหา หาผ้ายากมากนะครับที่จะมาทำเป็นจีวร หาผ้าหาผ้ายากลำบากมากนะครับ เขาก็ไปเอาผ้าห่อศพนี่แหละครับ ไปเอาผ้าห่อศพ เรียกว่า ผ้าที่เขาไม่เอาไม่ต้องการแล้วผ้าห่อศพนะครับแล้วก็เอาไปซักเอาไปซักน้ำแล้วก็ไปย้อมเปลือกไม้นะครับ แล้วก็ท่านก็จะเอามาทำเป็น เป็นจีวรนะครับเป็นจีวรนุ่งห่มนะครับสำหรับนักบวช สำหรับนักบวช สาวกของพระพุทธเจ้านะครับหลังจากที่ พระพุทธเจ้าท่านตรัสรู้แล้วแล้วก็แสดงธรรมจักกัปปะกัปปวัตตนสูตรแล้วก็ มีผู้บวชตามนะครับ เรียกว่าพระรัตนตรัยเกิดขึ้นแล้วในโลกมีผู้บวชตาม แล้วก็ท่านอัญญาโกณฑัญญะได้บรรลุธรรม เป็นคนแรกนะครับ หลังจากนั้นมาก็ บรรลุธรรมตามๆกันมานะครับปัญจวัคคีย์ทั้งห้าแล้วก็พระพุทธเจ้าก็ นำพระธรรม ต่างๆที่พระองค์ได้ตรัสรู้นั้นไปเผยแผ่ ยังชาวโลกนะครับ ทีนี้ก็ในครั้งนั้นผ้าหายากมากนะครับต้องไปเอาผ้าห่อศพห่ออะไรนี่แหละครับ มาทำเป็น มาย้อมเปลือกไม้แล้วก็มาทำเป็น เป็นสบงเป็นจีวรนุ่งห่มนะครับ แล้วก็ แล้วก็ในครั้งนั้นเนี่ย การ การไปขออาหารเนี่ยนะครับ แรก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 ๆเลยเนี่ยการไปขออาหารเนี่ย ว่ากันว่า อาหารที่ เอ่อ เขาไม่ต้องการแล้วนะครับอาหารที่ชาวบ้านเขาไม่ต้องการแล้ว ก็ให้เอามา คือมันจะบูดจะเสียแล้วให้เอามาเอามาเทลงใน ในในภาชนะหรือว่าในบาตรในอะไรเนี่ยนะครับของนักบวชท่านก็จะบอกว่า ให้เอามาเทลงนี่ถ้าไม่ต้องการแล้วนะครับ ก็จะเป็นอย่างนั้นนะครับ แต่ทีนี้หลังจากนั้นมาก็ ก็มีการพัฒนานะครับมีการพัฒนาของชาวบ้านว่า ก็เห็นอาการของนักบวชมีความ มีความสำรวมแล้วก็มีความสงบเสงี่ยมมีความสำรวมน่าเลื่อมใสศรัทธาน่าเคารพนับถือ เขาก็เลยชาวบ้านเขาเลยพากันคิดว่า ไหนๆจะจะเอาอาหารให้ท่านแล้วเอาให้นักบวชก็ ก็เราน่าจะเอาควรจะเอาอาหารดีๆให้ท่านนะครับไม่ควรที่ว่า จะเอาอาหารที่จะเสียจะบวชแล้วเอาไปให้ท่านนะครับเขาก็เลยพัฒนามาว่าต้องเอาของดี ของประณีตของอะไรนะครับให้กับนักบวช อันนี้คือเรื่องราวใน ใน สมัยพุทธกาลนะครับในครั้งพุทธกาลแล้วก็ แล้วก็ที่มาของ อ่าที่มาของ ใครที่กุลบุตรผู้มีศรัทธาที่จะบวชจะอะไรที่มาของว่าต้องได้รับอนุญาตจาก จากพ่อจากแม่เสียก่อน จากผู้ปกครองจากผู้ ครอบครองผู้ปกครอง ซะก่อนพระพุทธเจ้าถึงจะ พระธรรมวินัยถึงจะอนุญาตให้บวชได้นั้นมันมีที่ที่ไปที่มาว่า ในครั้งแรกเริ่มเดิมทีในสมัยพุทธกาลนั้นเนี่ย พระพุทธเจ้าท่าน ท่านไปเจอใครท่านก็ ก็ประมาณว่า ก็ประมาณว่าจับมาบวชมาอะไรด้วยความว่าอยากให้เขาทั้งหลายเหล่านั้นได้ ได้รู้แจ้งเห็นจริงในสัจธรรมเนี่ยก็มีความหวังดีเอามาบวช มาอะไรต่างๆนี่แหละบางทีก็ จนชาวบ้าน เขาพากันเดือดร้อนนะครับบางทีบางคนบางครอบครัวเขาก็มีลูก มีลูกชายอยู่คนเดียวหวังว่าจะให้ ช่วยงาน งานไร่งานนางานทำไร่ไถนาก็ปรากฏว่าลูกชายก็ไปบวชพระพุทธเจ้าก็เอาไปบวชไปอะไรเงี้ย เขาก็พ่อแม่เขาก็เดือดร้อน แล้วก็ลูกก็ไปบวชเลยแล้วก็ไม่ได้บอกพ่อบอกแม่ก็ไปบวชเลยนะครับ ทีนี้พ่อแม่ผู้ปกครอง ก็พากันเดือดร้อนก็เลยมา มาประท้วงมาอะไรว่าเดือดร้อนไปหมด นะครับหรือว่า พระเจ้าสุโธทนะ พระเจ้าสุโธทนะนี่แหละครับก็เลยไปขอ ขอพระพุทธเจ้านะครับก็คือขอลูกชายว่า ควรที่จะ ได้รับอนุญาตจากพ่อแม่เขาเสียก่อนไม่รู้ว่าพ่อแม่เขาเต็มใจที่จะให้บวชไหมหรือว่าเดือดร้อนไหม นะครับที่จะ ในการที่ลูกไปบวชเนี่ยเขายินดีหรือเขาอะไรไหมนะครับ พระเจ้าสุโธทนะก็เลยไปขอพรนะครับจากลูกชายก็คือพระพุทธเจ้านะครับ ตั้งแต่นั้นมาพระพุทธเจ้าท่านก็ มีวินัยบัญญัติว่ากุลบุตร ผู้มีจิตศรัทธาที่จะมาบวชในพุทธศาสนานั้นควรจะมีควรจะได้รับอนุญาตจากพ่อจากแม่ซะก่อนหรือใครที่มีภรรยาก็ควรจะได้รับอนุญาตจากภรรยาซะก่อนถ้าเขาอนุญาตก็สามารถมาบวชได้ ในพระพุทธศาสนานะครับ แล้วก็ในครั้ง ในครั้งแรกๆเลยเนี่ยนะครับ ก็ไปเจอก็ไปเจอ กุลบุตรก็เอามาบวช เอามาบวชทีนี้ก็ ก็ปรากฏว่าก็ปรากฏว่ามาปฏิบัติไม่ได้หรือว่ามีความ มีความเป็นต้นว่า อยู่ในระเบียบอยู่ในวินัยไม่ได้หรือว่านอนสอนยากหรือว่าบางทีก็ปฏิบัติตามวินัยไม่ได้นะครับก็โดนครูบาอาจารย์ต่อว่าต่อขาน เขาก็บอกว่า เขาไม่เขาไม่อยากจะบวชแต่ว่าไปไปจับเขามาบวชเองอะไรอย่างนี้นะครับ ก็เลยต่อไปตั้งแต่นั้นมาก็เลยว่า ต้องเอาคนที่มีความตั้งใจจริงที่จะบวชจริงๆนะครับ ก็ถึงจะอนุญาตให้บวชนะครับถ้าหากว่าไม่มีความตั้งใจ ก็ ไม่บวชให้นะครับ นะครับมาในปัจจุบันของเรานี้ก็เรียกว่าต้อง ต้องได้รับอนุญาตจาก พ่อจากแม่แล้วก็จากเจ้าของซะก่อนนะครับ เอ่อเอ่อเรียกว่าพระ เรียกว่าพระอุปัชฌาย์ท่านจึงจะบวชให้แล้วก็ มีอะไรหลายสิ่งหลายอย่างนะครับ อ่าแล้วก็บางทีก็ มีบททดสอบ อ่า หลายอย่างนะครับว่าอยากจะบวชจริงไหมมีความตั้งใจจริงไหม อ่าจะอดทนได้ไหมจะปฏิบัติได้ไหม อ่าเป็นต้นว่าหิวข้าวหิวน้ำอะไรต่างๆบางทีต้องมานุ่งขาวห่มขาวเป็นเวลานานนะครับ กว่าพระอุปัชฌาย์หรือว่าครูบาอาจารย์ท่านจะบวชให้ท่านต้องทดสอบหลายอย่างนะครับไม่เหมือนใน ในสมัยพุทธกาลนะพระพุทธเจ้าท่านไปเจอใครท่านก็ ก็เอามาบวชมาบวชนะครับแม้แต่พระราหุล นะครับท่านก็ ท่านก็ให้มาบวชนะครับด้วยความหวังดีว่า อยากจะให้ รู้แจ้งเห็นจริงในสัจธรรมมาปฏิบัตินะครับเพื่อให้พ้นทุกข์เพื่อ อะไรต่างๆหัวใจก็คือปฏิบัติ นะครับเพื่อให้พ้นทุกข์นะครับ เพื่อให้พ้นทุกข์เพื่อไม่ต้องมาเวียนว่ายตายเกิด ด้วยความหวังดี ของพระพุทธเจ้าของเรานะครับ แล้วก็มันมี มันมีอย่างเรื่องราวของของพญานาคนี่ก็เหมือนกันนะครับ พญานาคนี่เขามีความศรัทธาในพุทธศาสนามากนะครับแล้วก็เขาก็อยากจะบวช แต่ด้วยความที่ว่าเขาเป็น เรียกว่าเป็นสัตว์เดรัจฉานนะครับ เขาก็ไม่ไม่ใช่มนุษย์ก็คือไม่สามารถที่จะบวชได้ นะครับพระพุทธเจ้าไม่ให้ไม่อนุญาตให้บวชนะครับ ทีนี้เขาก็ เขาก็มีอยู่ครั้งหนึ่งนะครับเขา เขาแปลงกายเขาจำแลงแปลงกายเป็นมนุษย์นะครับแล้วก็ มาบวชในพระพุทธศาสนา เสร็จแล้ว เขาก็ไปเผลอนอนหลับ เขาไปเผลอนอนหลับในกุฏินะครับ ก็เขาก็กลายเป็นงู อย่างนี้นะครับ แล้วก็ พระพระในวัดท่านก็ ให้สามเณรไป ไปเรียกพระองค์นี้มาฉันข้าวนะครับ ก็ปรากฏว่าสามเณรไป ไป ไปเจอก็ว่าเป็นงูนะครับไม่ใช่พระนะครับ ก็ด้วยความที่ว่าเขาเผลอหลับเขาก็กลายเป็นงู แต่ แต่พอเขารู้สึกตัวตื่นขึ้นมาเขาก็กลายเป็นมนุษย์ เหมือน เป็นมนุษย์เหมือนเดิมนะครับ อันนี้พอรู้ความจริงเข้านะครับว่าจริงๆแล้วไม่ใช่มนุษย์เป็น พญานาค ปลอมตัวมาบวช นะครับมาบวชในพระพุทธศาสนานี่แหละครับ เขาก็เลยว่า ไม่สามารถจะบวชได้นะครับเพราะว่า เป็นพญานาคนะครับ พญานาคตัวนั้นก็เลยว่า ด้วยความที่ศรัทธาในพุทธศาสนาก็เลย ก็เลยว่าบวชไม่ได้ก็ไม่เป็นไร แล้วก็ขอฝากชื่อ ขอฝากชื่อไว้ในพุทธศาสนาก็ได้ ขอฝากชื่อไว้ในพุทธศาสนาหน่อยได้ไหม ตั้งแต่นั้นมาก็เลยเวลามี กุลบุตรผู้มีจิตศรัทธาที่จะบวชก็เลยต้องเป็นเรียกว่าเป็น ใช้คำว่านาคก่อนนะครับใช้คำว่านาคก่อนก็คือบวชนาคบวชอะไรเนี่ยนะครับก่อนจะสำเร็จเป็นพระนะครับ นั่นแหละที่ไปที่มาก็ เป็นลักษณะอย่างนี้แหละครับ ก็ เล่าสู่เพื่อนๆฟังนะครับ อาจจะเล่าไม่ได้ไม่ เอ่อเอ่อเล่าได้ไม่ดีเท่าไหร่นะครับแต่ว่าความเป็นไปเป็นมา ก็เป็นแบบนี้แหละครับ อ่าแล้วก็มีเรื่องราวเกี่ยวกับ เกี่ยวกับการรับจ้างด่านะครับเกี่ยวกับการรับจ้างด่าเนี่ย ก็คือด่าพระพุทธเจ้าของเรานี่แหละครับ อ่าหรือว่า อยู่ในอยู่ในบทสวดพาหุงนี่แหละครับ เรียกว่าบทสวดพาหุงคือบทสวดพระพุทธเจ้าชนะมารนี่แหละครับมี มีมีท่อนหนึ่งนะครับมีวรรคหนึ่ง ที่ มีคนมาด่ามาด่าพระพุทธเจ้านะครับ เขาแต่ว่าเขา เขาไม่ได้เขาไม่ได้โกรธแค้น อะไรเป็นการส่วนตัวให้กับพระพุทธเจ้านะครับที่เขามาด่าก็เพราะว่าเขา เขารับจ้างเขารับจ้างด่านะครับ เขารับจ้างด่าก็คือเขามาด่าเนี่ยเพราะว่าเขาเขาได้เงินนะครับมีคนจ้างให้เขามาด่าพระพุทธเจ้า ก็คือไม่ต้องการให้พระพุทธเจ้าอยู่เมืองนี้นะครับ ไม่ต้องการให้พระพุทธเจ้าอยู่เมืองนี้เพราะเพราะ อาจารย์อีกไอ้นอกนอกพุทธศาสนาอีกลัทธิหนึ่งเขามีความเดือดร้อนว่า เขาไม่ได้ลาภเขาไม่ได้ลาภสักการะนะครับก็คือข้าวปลาอาหารอะไรต่างๆเพราะว่าลาภสักการะต่างๆมาตกอยู่ที่พระพุทธเจ้าแล้วก็สาวกของพระองค์นะครับ เพราะฉะนั้นเขาทั้งหลายเหล่านั้นก็เดือดร้อนก็เลย ก็เลยบอกให้ลูกศิษย์เนี่ย ไปด่านะครับ ไปด่าพระพุทธเจ้านะครับแล้วก็ พระพุทธเจ้าท่านก็ท่านก็เฉยนะครับแต่ว่าท่านพระอานนท์ท่านก็ ท่านก็ไม่ไหวนะครับไม่ไหวบอกว่าชวนพระเจ้า ชวนพระเจ้าหนีไปอยู่เมืองอื่นนะครับ ทีนี้ พระพุทธเจ้าท่านก็ว่า ท่านก็ท่านก็ตรัสกับพระอานนท์ว่า ธรรมดาเหตุเกิด ธรรมดาเหตุเกิดที่ไหนก็ควรจะจะระงับที่นั่นหรือว่า คือก่อนจะไปก็ต้องระงับเหตุซะก่อนถึงจะไปถ้าจะไป อ่า ก็คือก็คือเหตุเกิด เหตุเกิดที่ไหน ก็ให้ก็ให้ระงับที่นั่นหรือให้ระงับเหตุซะก่อนแล้วจึงไปและอีกอย่างหนึ่ง และอีกอย่างหนึ่งถ้าหากว่าไปที่เมืองอื่น ถ้าเมืองอื่นด่าอีกแล้วก็จะหนีไปไหนก็หนีไปอีกเมืองหนึ่ง ถ้าเมืองหนึ่งด่าอีกก็จะหนีไปอีกเมืองไหน พุทธเจ้าท่านตรัสกับพระอานนท์ว่าถ้าทำอย่างนั้นน่ะจะไม่มีแผ่นดินอยู่นะครับเพราะฉะนั้นควรจะระงับเหตุซะก่อน อีกอย่างหนึ่งก็คนที่ คนที่เข้ามาด่าคนที่เข้ามาด่านั้นเขาด่ามากๆเข้า เดี๋ยวเขาก็คง เหนื่อยแล้วก็เลิกลาไปเองพระพุทธเจ้าท่านตรัส ตรัสกับพระอานนท์ แบบนี้แหละครับ เพราะฉะนั้นปัจจุบันเราเนี่ย ปัจจุบันเรานี่นะครับอย่างในโลกโซเชียลอะไรต่างๆก็ ก็ผมเองก็เห็น เห็นด่ากันนะครับเห็นด่ากันไม่รู้ว่าทำดีไม่ดีด่าด่าสาดเสียเทเสียอะไรต่างๆเนี่ย เอ่อผมก็ว่ามันเป็นเรื่องที่ เอ่อถ้าหากถ้าหากว่าเราถ้าหากว่าเราเอาใจของเราเนี่ย ไปรับเอากับคำด่าคำอะไรไม่ดีทั้งหลายเหล่านี้มันเราก็ทุกข์นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ก็ผมเองคิดว่า หรือในหลักธรรมอะไรต่างๆเนี่ยก็ควรจะ ไม่ยินดีนะครับไม่ยินดีกับ กับคำชมหรือว่าคำด่านะครับ เราควร พระพุทธเจ้าท่านให้เอาใจเป็นกลางอยู่ตรงกลางระหว่าง ระหว่างคำด่ากับคำชมก็คือไม่ให้ยินดียินร้ายนะครับ กับกับคำชมหรือคำด่า เอาใจอยู่ตรงกลางนะครับด่ามาเราก็ไม่ได้ยินร้ายชมมาเราก็ไม่ยินดี นะครับแต่เอาใจเป็นกลางๆนะครับ อันนี้ก็หลวงพ่อคูณท่านก็เคยท่านก็เคยพูดนะครับ ท่านบอกว่าคนที่รักท่านก็มีคนที่เกลียดท่านก็มี แล้วก็ คนการที่เราจะดีหรือไม่ดีมันไม่ได้อยู่ที่ปากคนแต่มันอยู่ที่ตัวเรานะครับ หลวงพ่อคูณท่านเคยพูด ท่านบอกว่า เขาชมก็อย่าไปดีใจนะครับเขาด่าก็อย่าไปเสียใจ แล้วก็ให้เราอยู่ตรงกลางให้ให้เราเอาใจเราอยู่ตรงกลางนะครับ ท่านบอกว่านี่คือช่องทางที่จะเดินไปก็คือมันต้องเดินไปตามช่องนี้ ก็คือมันก็มีทั้งคนรักมีทั้งคนเกลียดนะครับ อ่าท่านก็บอกว่าอย่าไปยินดียินร้ายกับ กับคนรักหรือว่าคนเกลียดนะครับ แต่ว่าให้เราเอาใจเป็นกลางๆนี่แหละครับหลวงพ่อคูณก็เคยพูดเหมือนกันนะครับ แล้วก็ การที่เราจะดีหรือเราจะเลวเนาะมันก็ไม่ได้อยู่ที่ปากคนนะครับ อยู่ที่ตัวของเรานี่แหละครับว่าเราทำอะไรเราเราก็รู้อยู่แก่ใจว่าเราทำดีหรือทำชั่วมันอยู่ที่ตัวเรามากกว่านะครับ เพราะฉะนั้นก็ วันนี้ก็ เอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับเพื่อนๆทุกท่านก็ อาจจะพูดได้ไม่ สละสลวยเรียบเรียงได้ดีเท่าไหร่พูดตะกุกตะกักนะครับ หรือว่าอาจจะไม่ ปฏิติดประต่อ ก็พูดนึกได้อะไรก็พูดอันนั้นนะครับนะครับสำหรับวันนี้ก็ เอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับเพื่อนๆทุกท่านก็ยังไงก็ ขอแรงเชียร์แรงใจช่วยสนับสนุนช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ผมเองก็จะพยายาม นำ เรื่องราวต่างๆสิ่งละอันพละน้อยที่ผมเคยได้ ยินได้ฟังมาหรือว่าได้ไปอ่านพบอ่านเจอนะครับมาเล่าให้ เพื่อนๆทุกท่านได้ฟังกันนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอกราบประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับสวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่าน